Aloha โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha เก็บเกม Rust ใน Rust Update ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ ต้องขออภัยด้วยที่อัปเดตนี้ออกมาช้ามากๆเลยนะครับ เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยผมมีอีเวนต์เยอะจริงๆ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับผม ในอัปเดตรอบนี้เนี่ยมีชื่อว่า Meta Madness นะครับมีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในอัปเดตนี้ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังแบบง่าย ๆ เลยครับผม แล้วก่อนรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม และที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่อง Yik Aloha เอาไว้ด้วยนะครับ อัปเดตแรกเนี่ยก็เป็นการลด aim cone นะครับให้กับพวกปืน Custom เอส เอ็ม จี ปืน Semi เล็ก แล้วก็ แอล อาร์ สามร้อย นะครับ aim cone เนี่ยก็คือการกระจายของกระสุนนั่นเองนะครับ ซึ่งใน patch ก่อนเนี้ย recoil เก่านะครับ กระสุนแทบจะไม่กระจายเลยนะครับ เขาเลยใส่ aim cone เข้ามา เพื่อทำให้กระสุนเวลาเรายิงเนี่ยมันจะไม่ถูกเป้าหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันจะมีการกระจายของกระสุนตอนปลายๆด้วย ซึ่งมันก็ทำให้บางปืนเนี่ย มีปัญหาเลยนะครับ อย่างตัว แอล อาร์ ก็ยิงยากมากนะครับใน recoil ใหม่นะครับ ส่วนพวกปืน เอส เอ็ม จี กับปืน พี ทู เนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหานะครับ จะมีปัญหากับ แอล อาร์ นี่แหละ และตอนนี้ทางตัวเกมก็ได้อัปเดตการลด aim cone มาแล้วนะครับ ในตระกูลปืนที่ผมบอกไปก็คือ เอส เอ็ม จี พี ทู แล้วก็ แอล อาร์ นะครับ ต้องบอกเลยว่า แอล อาร์ ใน patch นี้เนี่ยเป็น แอล อาร์ ที่ผมคิดถึงมากๆเลยนะครับ ถึงอาจจะไม่ใช่ recoil เก่า แต่ก็เป็น แอล อาร์ ที่ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ ถ้าใครไม่เคยลองใช้เนี่ยก็ไปลองดูนะครับ ตอนนี้ แอล อาร์ ถือว่าเป็นปืนที่น่าสนใจมากๆที่ถูก buff เข้ามาในอัปเดตนี้นะครับผม นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการอัปเดตในตัวของ Burst Mode ให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ อย่างวิดีโอนี้ที่ทุกคนจะได้เห็นนะครับ คือการใส่ Burst Mode เข้าไปในปืนเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากๆเลยนะครับ ในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการอัปเดต holo size นะครับผม ซึ่งตอนแรก holo เนี่ยจะเป็น holo แบบอ้วนๆหน่อยนะครับ มันบดบังการมองเห็นของผู้ใช้งานนะครับ เขาก็เลยทำการเปลี่ยนให้มันเป็น holo แบบผอมเพรียวนะฮะ ซึ่ง holo อันใหม่เนี่ยเป็นแค่ตัว demo เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวทางตัวเกมเนี่ยจะทำการ สร้างโมเดล holo อันใหม่ขึ้นมาจริงๆเลยนะครับ ก็ใช้อันนี้ไปก่อนนะครับผม ในส่วนอัปเดตต่อมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเด็ก Outpost เนี่ยมีร้องไห้กันระงมแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทาง Outpost เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนเครื่องย่อยให้กลายเป็นเครื่องย่อยไร้คุณภาพนะครับผม ซึ่งมันก็สามารถย่อยของได้ แต่ว่าของที่เราได้มาเนี่ยจะน้อยลงไปนะครับ แล้วก็ใช้เวลาย่อยที่นานขึ้นนะครับ และในทางกลับกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปย่อยยังสถานที่ต่างๆที่อยู่นอก safe zone นอก Outpost เราก็จะได้ของมากขึ้นนั่นเองนะครับผม และอัปเดตต่อมาเนี่ยก็คือ external structure change นะครับหรือว่ารูปแบบการวางกำแพงใหญ่ที่เปลี่ยนไปนะครับปกติแล้วเนี่ยเราสามารถวางกำแพงใหญ่ได้เลยนะครับแต่ว่ารอบนี้จะมีหลอดโหลดประมาณสามวินาทีนะครับเราถึงจะสามารถวางกำแพงได้นั่นเองและเราเนี่ยก็ยังสามารถที่จะรีมูฟกำแพงทิ้งได้นะครับถ้าเกิดอยู่ในรัศมีของ ที ซี ของเรานะครับผมในส่วนกำแพงเล็กที่ถูกอัปเดตขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นกำแพงเล็กที่ดูมีความกว้างมากขึ้นนะครับใช้ในการ พี วี พี ได้ดีขึ้นนะครับส่วนกำแพงใหญ่จะเอาไปใช้ พี วี พี ก็ได้นะครับแต่ก็จะเสียเปรียบสุดๆไปเลยเวลาที่เราเนี่ยโดนยิงก่อนนะครับ และในส่วนอัปเดตต่อมาเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงของรถถังนั่นเองนะครับคือรถถังเนี่ยโดยก่อนหน้านี้ที่อัปเดตมาเนี่ยก็จะมีการปล่อยบอทออกมานะครับแต่ว่าจะเป็นบอทฟ้าหรือว่าบอทถนนที่เราเคยเห็นนั่นเองนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยรถถังจะปล่อยบอทที่โหดขึ้นซึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนเลือดของรถถังที่เหลืออยู่นะครับอย่างรถถังเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะปล่อยบอทมาสองตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะปล่อยมามากกว่าสี่ตัวนะครับผมแล้วถ้าเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะปล่อยมาอีกหกตัวนะครับผมซึ่งมาเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้ามีการอัปเดตรถถังไปแล้วฮอเซิร์ฟเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนะครับฮอเซิร์ฟในเกม Rust เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นหัวใจสำคัญมากๆที่จะทำให้เราเนี่ยเติบโตในช่วงต้นนะครับถ้าเกิดว่าเรายิงฮอเซิร์ฟแล้วได้ของ rate ไวเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยร่ำรวยได้เลยนะครับผมซึ่งคนที่ได้ยิงฮอเซิร์ฟบ่อยที่สุดจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาก็คือคนที่อยู่ริมทะเลนะครับเพราะว่าฮอเซิร์ฟจะมาทางทะเลและพวกที่มีบ้านอยู่แถวริมเลเนี่ยก็จะได้ยิงก่อนและก็ได้เปรียบผู้เล่นคนอื่นมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตฮอเซิร์ฟให้มีความโหดมากขึ้นและสำคัญเลยนะครับมันจะไม่ตกในพื้นที่เปล่าๆแล้วนะครับมันจะไปตกตามมือต่างๆที่อยู่ใน map นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดผมยิงแถวทะเลเนี่ยแล้วแถวบ้านผมมันไม่มีเมืองอะไรเลยนะครับฮอเซิร์ฟมันก็จะหนีไปตกยังเมืองที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับนั่นก็ทำให้พวกเราที่ยิงฮอเป็นคนแรกเนี่ยต้องวิ่งไปไกลจากบ้านและก็ไปสู้กันที่เมืองต่างๆที่อยู่ใน map นะครับผม และในส่วนอัปเดตต่อมาเนี่ยก็คือภาษีจากโต๊ะ craft นั่นเองนะครับผมภาษีโต๊ะ craft คืออะไร คือเราเนี่ยจะเรียนตามสายต้องใช้ scrap มากขึ้นนั่นเองนะครับภาษีจะมีตั้งแต่โต๊ะสองขึ้นไปนะครับโต๊ะสองจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และโต๊ะสามจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมคิดว่าเขาทำมาเพื่อแก้การเรียนตามสายของผู้เล่นในเกม Rust นะครับอยากให้ผู้เล่นเนี่ยออกไปหาไอเทมที่ต้องการเรียนจริงๆเนี่ยมาเรียนตามโต๊ะ Research Table ดีกว่าประมาณนั้นนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะแก้ปัญหานี้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับจริงๆผมอยากให้กลับมาเป็นระบบสุ่มแบบเดิมซะมากกว่านะครับผมแต่ก็ดีแล้วแหละอย่างน้อยก็มีอะไรแก้ไขเกี่ยวกับโต๊ะเรียนนะครับจะได้ไม่เรียนตามสายกันมากเกินไปผู้คนจะได้ออกไปหาของและก็ไฟกันมากขึ้นนะครับและนี่ก็เป็นในส่วนอัปเดตหลักๆที่มีเข้ามาในเดือนพฤษภาคมนะครับผมและส่วนใครที่อยากอ่านข้อมูลเต็มๆเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิป Rust Update ในครั้งหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับและก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่อง Yik Aloha เอาไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับว่าคิดยังไงกับการอัปเดตในครั้งนี้มันดีขึ้นหรือว่ามันแย่ลงนะครับ